สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันหยุดนะคะ เตรียมตัวเข้าป่า เห็นแดดนิดนึง ทุกคนจะยังไม่ได้เห็นคลิปเก็บเห็ด ดูบรรยากาศจ้า เตรียมตัวเข้าป่า แต่ฝนตก แล้วก็มืดครึ้ม อวสานป่าเห็ดเลยค่ะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทางน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน
ไปค่ะทุกคน บรรยากาศไม่ได้แต่ใจได้มาก <laughs> เราไปทำงานตั้ง 10 วัน เราไม่ได้เข้าป่าเห็ดเลยทุกคน แล้วที่สำคัญไม่ได้ตั้งใจมาเข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ ต้องขออภัยทุกคนทุกท่านก่อนเลยว่า ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาจ้า ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ <laughs> เพราะว่าฝนมันตกที่บ้าน แล้วก็เอาตะกร้าเห็ดมาใส่ไว้บนรถค่ะ แล้วคุณสามีก็เลยบอกว่า โอเค งั้น เดี๋ยวพาไปซื้อของกินเล็กน้อยที่ห้าง <laughs> แล้วฝนมันเริ่มเบาค่ะ <laughs> คุณสามีเลยบอกว่าเธออยากไปป่าเห็ดไหมล่ะ ไป อุปกรณ์ไม่พร้อมเราก็มาค่ะทุกคน แล้วก็ช็อกเล็กๆ เพราะว่าป่าเห็ดของเราถูกตัดหมดแล้ว ป่าใกล้บ้านที่เราเคยแบบมาแวะเก็บ แล้วมันจะมีเห็ดดำทัดคันตาแรนสวยมากเลยค่ะ ก็เลยบอกคุณสามีว่า ขอเวลาครึ่งชั่วโมงขึ้นมาสำรวจ เผื่อยังมีเหลือให้เราเก็บนะคะทุกคน ไปลุ้นกันค่ะ ดูป่าเห็ดเรากันทุกคน นี่เห็ดป่านี้เมื่อก่อนแบบสวยมากเลยนะคะ เก็บแบบนี้นะ เดี๋ยวไปตัดขาที่บ้าน อันนี้เรียกว่าเห็ดพังๆนะคะ ถ้าเขาช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย ถ้าเขาดอกแก่แล้ว แล้วก็โดนลมโดนฝน <laughs> มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน เป็นเห็ดพังๆ มาดูกลุ่มนี้กันจะรอดไหม ต้องจับดูที่ขาก่อน ได้อยู่ค่ะทุกคน เรียกว่าเริ่มแก่ ตรงนี้ดอกออกใหม่จ้า อันนี้เรียกว่าไม่สวยแล้วนะคะ เก็บเห็ดแบบไม่มีขาตั้งกล้องนะคะทุกคน อันนี้เดี๋ยวดูก่อนค่ะ ได้อยู่นะคะทุกคน ขาเหลืองอยู่ สภาพเห็ดของเรา เก็บแบบที่ทุกคนไม่เคยเห็น กลุ่มนี้น่ารักจัง นี่ อันนี้ยำอร่อย ดอกเล็กๆ เดี๋ยวพายำใส่วุ้นเส้น ให้ชิมกันค่ะทุกคน ขายาวแหละ ในป่ามอสสูงแบบนี้นะคะ บางดอกก็สวยเป็นดอกไม้ ว้าว ใดๆคือมีเห็ดมันปูได้ไง ออกใหม่ด้วยค่ะทุกคน อันนี้ไม่สวยแล้ว อันนี้ได้ค่ะ อันนี้แก่หมดแล้วนะคะ มาเจอกลุ่มนี้ค่ะ สวยมากแม่ บางดอกไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ดอกที่ออกสีดำๆเราไม่เก็บแล้วค่ะทุกคน เก็บเฉพาะดอกที่ออกสีน้ำตาลสวยๆค่ะ โอ้ยเก็บไปเก็บมาได้ครึ่งตะกร้าเด้อ เลือกเอาดอกสวยๆนะทุกคน กลุ่มนี้สวยมากค่ะทุกคน มีเสียงน้ำไหลเบาๆด้วยค่ะ ว้าว แล้วก็ดอกอ่อนๆ ดอกเล็กมากเนี่ย แต่ยำอร่อย ดอกเล็กเขาจะกรุบกรอบค่ะทุกคนจ๋า สวยค่ะ มองเห็นอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างบนนะคะ ตรงนี้เป็นร่องรอยของฟองมาจากน้ำนะคะทุกคน เห็ดสวยมาก หลายกลุ่มเลยค่ะ หยุมๆเอา ว้าว มองเห็นข้างบนทุกคน เก็บตรงนี้ก่อน มองเห็นข้างบนคือกลุ่มใหญ่มาก สวยด้วย อยู่ในลำธารค่ะทุกคน คลองที่น้ำไหล อุ้ย สวยๆ <laughs> สไตล์มาดามบ้านนา รวบดึงเลย <laughs> ฟังเสียงน้ำไหลไปก่อนนะทุกคน เห็ดอยู่ตรงน้ำไหลแบบสวยมาก โอ้ย ฟินเลยค่ะ โอ้ย ดีใจจัง ได้คลิปให้ทุกคนชมแล้วนะ นี่จ้าแม่ เลยขึ้นบนน้ำไหลมาหน่อยนะคะ โอ้ย เป็นแถวจ้า ยังไม่หมดค่ะทุกคน สวยเป็นดอกไม้เลย แม่สวยมาก ดอกเดียวๆยิ่งสวยเลยค่ะ นี่นะคะ ดอกแบบไม่เป็นกลุ่ม แต่ตรงนี้คือเป็นกลุ่มเยอะมากค่ะ ไปเร็วแล้วนะคะทุกคน เยอะมาก เยอะตรงนี้แหละ เยอะตรงใกล้ที่คุณสามีจอดรถเลยค่ะ เก็บไปจะได้หนึ่งตะกร้าแล้วค่ะแม่ โอ้ย อันนี้คือเห็ดสีดำสวยมากค่ะ ขายาว โอ้ย ขายาวเราดึงได้แต่ดอก มือเริ่มชานะคะ หนาวค่ะทุกคน เห็ดทรงดอกไม้ก็มีทุกคน โอ้ย ฟินมากเลยค่ะ ดูจ้า มันสวยมากแม่ เป็นแบบเห็ดทัดทรงใบหยิกๆค่ะ เป็นสายพันธุ์ของเขานะคะ แล้วเนี่ยเขาเหมือนดอกไม้ค่ะทุกคน ที่วันชอบเรียกว่าเห็ดทรงดอกกระหล่ำ เก็บเร็วแล้วนะคะ โอ้ทุกคน ยิ่งมองทางออกยิ่งเยอะเลยค่ะ เต็มตะกร้าแล้วจ้า ออกจริงๆแล้วนะ ดูเห็ดค่ะ สวยมาก ฮัลโหล เฮ้ยละไม้ ได้ยินเสียงคุณสามีค่ะ ถามว่าได้ยินฉันไหมเธอ สามีมีคติที่ว่าอย่าปล่อยภรรยาเข้าป่า บอกเขาว่าครึ่งชั่วโมง คอยฟังนะคะว่าเขาจะพูดยังไง ทุกคนเต็มแล้วจริงๆ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน นี่คือเห็ดที่เราแบบ <laughs> ไปเก็บแบบไม่มีขาตั้งกล้อง คือไม่อยากจะบอก เราเอาต้นดอกไม้ไปคืนไว้ในป่าค่ะ คือเอาไปทิ้งในป่านั่นเองนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็ขับหาป่าที่มันทิ้งได้อะทุกคน มันจะมีที่แบบทิ้งพวกต้นไม้จากสวนอะไรแบบเนี้ย แล้ววันไม่ได้เอาอุปกรณ์เก็บเห็ดไปค่ะ เพราะว่าฝนมันตก แต่ปรากฏว่าไปเจอแบบเห็ดสวยมากทุกคน ก็เลยคิดว่าที่แรกก็คิดไปเจอแล้วป่ามันตัดป่าที่เราเคยเก็บเห็ด ก็คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บมาทำเมนูสรุปว่าโอ้ยเห็ดสวยมากแม่ เดี๋ยวฝนหยุดตกเราจะไปเก็บต่อนะคะทุกคน วันนี้คือตั้งใจเมื่อหยุด 3 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ คลิปนี้ถ่ายทำช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้ววันศุกร์อะไม่ได้ไปป่าแน่เพราะฝนแบบตกไม่หยุดเลย ส่วนวันเสาร์อะมีแดดนิดนึง ไม่ได้แล้วต้องเข้าป่าค่ะทุกคนคิดถึงป่ามาก ไปเติมพลังในป่า ตอนนี้คือรอให้ฝนหยุดตกก่อนนะคะ เราก็มาทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมค่ะว่าตะกร้านี้ที่เราเก็บมาแบบไม่ได้ตัดขา แต่มันก็จะได้ขายาวๆเนาะป้าๆแม่ๆที่อยากเห็นแบบคลิปเก็บมาตัดขาที่บ้านนะคะ ก็คลิปนี้แหละคลิปเดียวเพราะวันไม่ชอบทำแบบนี้นะคะทุกคน ไม่ชอบทำแบบนี้ชอบทำให้มันสะอาดมาจากในป่าเลยค่ะ แต่ว่า
มาเป็น
ถ้ามันฉุกเฉิน
มาดามบ้านนา
ดีกว่าเราไม่ได้เก็บค่ะ ไปเห็นเห็ดแล้วก็เก็บมาค่ะทุกคน
แห่งพื้นป่าสวีเดน
พอมันไม่ได้มีขาตั้งกล้อง แล้วเราใช้มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง
เป็นดังแดดสายลมเย็น
เก็บเห็ดก็เลยต้องเก็บเห็ดออกมาในสภาพนี้เดี๋ยวมาอัปเดตตอนทำเสร็จให้ชมนะคะ
ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน
ว่าเราได้เยอะไหมน่าจะได้สัก5 กิโลค่ะ เห็ดสวยมาก
มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน
เสร็จแล้วนะคะทุกคนน่าจะได้ประมาณสัก 4 กิโล เพราะเต็มตะกร้าใบนี้ก็คือ 5 กิโลนะคะ นี่เราเอามาตัดเรียบร้อยแล้ว มันจะสะอาดไม่เหมือนกับเห็ดที่เราตัดมาเรียบร้อยนะคะ อันนี้มันจะมีความเป็นฝุ่นๆบ้างนิดหน่อยเห็นไหมคะทุกคน แต่ก็เป็นเกรดที่โรงงานรับซื้อนะคะ เพราะว่ากว่าเขาจะเอาเห็ดไปขายต่อ เขาจะมีกระบวนการอื่นๆอีกเยอะมากค่ะ
เป็นมาดามบ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน